มาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ วันนี้เป็นข้อ 6 นะครับ เป็นเรื่องความหมาย ของสถิติและข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันที่ข้อ 6 นะครับ เขาบอกว่า ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง 1. วันที่เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ วันที่ ดูจากข้อที่แล้วนะครับ ข้อที่แล้วเนี่ยที่ข้อที่ผ่านๆมาเนี่ยข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยต้องเป็นข้อมูลที่บอกขนาดหรือปริมาตรนะครับ ซึ่งต้องแบบว่าเอามาเปรียบเทียบกันได้นะครับ แต่ว่าวันที่นั้นไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบได้นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อที่ 1 เป็นข้อที่ผิดนะครับ มาดูข้อที่ 2 นะครับ บ้านเลขที่เป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ บ้านเลขที่เป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ ข้อมูลเชิงปริมาณนะต้องเป็นข้อมูลที่บอกขนาดหรือปริมาณนะครับ ที่วัดออกมาเป็นจำนวนที่แบบว่าสามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้นะครับ แต่ว่าบ้านเลขที่อะไรข้อมูลของบ้านเลขที่เนี่ยไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 2 ก็ไม่ใช่ครับ เพราะไม่ใช่ข้อมูลเชิงปริมาณ มาดูกันที่ข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 เขาบอกว่า จำนวนส้มในลังเป็นข้อมูล เชิงคุณภาพนะครับ ข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ย <coughs> ต้องเป็นข้อมูลที่แบบว่าแสดงถึง สภาพแบบสถานะคุณสมบัติว่าแบบ เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะครับ จะไม่ได้บอกถึงพวกแบบว่าเป็น ขนาดเป็นปริมาณอะไรอย่างนี้ครับ จะไม่ นำมาเปรียบเทียบกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนส้มเนี่ยที่อยู่ในลังเนี่ย น่าจะไม่ใช่ข้อที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าจำนวนที่อยู่ส้มอยู่ในลังมัน ไม่สามารถมาเปรียบเทียบกันได้อยู่แล้วครับ เพราะว่า มันน่าจะเหตุเกิดเพราะว่า น่าจะนับไม่ได้อะไรอย่างนี้กล่าว เพราะว่าปกติเขาก็จะแบบว่าชั่งเป็นกิ ชั่งเป็นโลอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่ได้แบบ นับ เขาน่าจะนับเป็นแบบเป็นลังเป็นโลอะไรอย่างงี้ป่ะครับ เขาคงจะแบบ ไม่มานับจำนวนที่อยู่ในนั้นอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 3 ก็ ไม่ใช่นะครับ มาดูที่ข้อ 4 นะครับ โจทย์เขาบอกว่ารหัสประจำตัวนักเรียนเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ รหัสประจำตัวนักเรียนเนี่ย ไม่ใช่ข้อมูลที่บอกถึงขนาดหรือปริมาณ ที่วัดออกมาที่เป็นจำนวนที่ นำมาสามารถเปรียบเทียบได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ข้อมูลไอ้รหัสประจำตัวนักเรียนเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่แบบว่าแสดงถึง สภาพสถานะคุณสมบัตินะครับ แต่ไม่ได้บอกมาเป็นแบบว่าขนาดปริมาณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อที่4เนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่6ตอบ4นะครับ มาดูกันที่ข้อ7นะครับ ข้อใดไม่ใช่ข้อมูลปฐมภูมินะครับ ทำความรู้จักกันคร่าวๆก่อนนะครับว่า ข้อมูลปฐมภูมิเป็นยังไง ข้อมูลปฐมภูมิเนี่ยต้องเป็นข้อมูลที่ได้จากแหล่งกำเนิดของข้อมูลโดยตรงนะครับ ซึ่งรวบรวมได้มาโดยการสัมภาษณ์การนับการวัดหรือ การสังเกตจากแหล่งข้อมูลเบื้องต้นนะครับ จะมาจากแบบว่าการสัมมโนก็ได้ หรือการสำรวจด้วยตัวอย่างก็ได้นะครับ มาดูกันที่ข้อแรกนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่า วิชาที่นักเรียนชื่นชอบ วิชาที่นักเรียนชื่นชอบเนี่ย จะมาจากการ <coughs> เหมือนแบบว่าเราทำเป็นพวกแบบสอบถามเนี่ยครับ ถาม ว่าแบบเราชอบวิชาไหนอะไรประมาณนี้ครับ มันไม่ใช่ข้อมูลที่เขาแบบว่า ได้รวบรวมไว้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดข้อที่1ไปได้เลยครับ มาดูกันที่ข้อ2นะครับ เขาบอกว่าความกว้างและความยาวของโต๊ะนักเรียนนะครับ ความกว้างและความยาวของโต๊ะนักเรียนเนี่ยเราสามารถ วัด ได้อยู่แล้วครับ เราไม่ต้องแบบว่า ไปหาที่ไหนเลย ไม่ต้อง แบบ หาที่เขาแบบมีไว้ให้แล้ว เพราะว่าเราสามารถแบบว่าวัดเอาเองได้อะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ2เนี่ยเป็นข้อที่ผิดนะครับ ข้อที่3นะครับ เขาบอกว่าข้อมูลจากเว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ ข้อมูลจากเว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ย มันเป็น ข้อมูลที่เขาแบบว่ารวบรวมไว้เอาเองนะครับ เขาเก็บรวบรวม ไว้เอาเองแบบมีหน่วยงานที่เขาแบบเก็บรวบรวมไว้แล้วอะไรอย่างนี้ครับ มันจะต้องเป็นข้อมูลทุติยภูมินะครับ ข้อ3นะครับ และโจทย์เขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่ข้อมูลปฐมภูมิ เพราะฉะนั้นข้อนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เข้าข่าย เดี๋ยวไปดูข้อที่4นะครับ ข้อที่4เขาบอกว่าจำนวนรถโดยสารประจำทางที่ผ่านห้างสรรพสินค้าในช่วง10นาทีนะครับ ข้อมูลอย่างนี้เนี่ย มันจะมา จากแหล่งกำเนิดของข้อมูลโดยตรงนะครับ เพราะว่าเราต้องไปสังเกต ถึงที่เองอะไรอย่างนี้ครับ ต้องสังเกตจากแหล่งข้อมูลโดยตรงครับ เพราะว่ามันก็คง ไม่มีใครแบบว่า ทำเก็บไว้อยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องแบบไปนั่งดู10นาทีว่า แบบว่า รถโดยสารประจำทางเนี่ยมันผ่าน ห้างสรรพสินค้าแบบในเวลา10นาทีเนี่ยประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ เราต้องไปสังเกตเอาเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อที่4เนี่ยเป็นข้อมูลปฐมภูมินะครับ แสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่นะครับ ข้อที่ถูกต้องจริงๆก็คือข้อที่3นะครับ ข้อมูลจากเว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ ข้อนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลทุติยภูมินะครับ เพราะว่าได้จากข้อมูลที่แบบว่าเก็บรวบรวมไว้เองแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เป็นข้อที่ถูกนะครับ ข้อ7ก็เลยตอบข้อที่3นะครับ ขอขยับสักครู่นะครับ มาถึงข้อที่8นะครับ โจทย์เขาบอกว่าข้อใดเป็นข้อมูลทุติยภูมินะครับ ข้อมูลทุติยภูมิพูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ จะต้องเป็นข้อมูลที่ผู้ใช้ไม่ได้เก็บรวบรวมเอาเองนะครับ แต่ว่ามีหน่วยงานอื่นๆเนี่ยเขาเก็บรวบรวมไว้แล้วอย่างเงี้ยครับ พวกแบบว่ารายงานต่างๆ พวกเว็บไซต์หนังสือพิมพ์บทความอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าบทสัมภาษณ์พ่อค้า แล้วก็แม่ค้านะครับ ขึ้นคำว่าบทสัมภาษณ์มานี่ก็รู้เลยครับว่าจะต้องเป็นข้อมูลปฐมภูมิอยู่แล้ว เพราะว่า มันเป็นข้อมูลที่มาจากแหล่งกำเนิดข้อมูลโดยตรงนะครับ เราจะต้องแบบว่าเข้าไปสัมภาษณ์เขาอะไรประมาณนี้ครับ ต้องไปเก็บข้อมูลเอาเองนะครับ ไม่ได้มาจากที่เขารวบรวมไว้แล้วนะครับ แสดงว่าข้อที่1เนี่ยต้องเป็นข้อที่ผิดนะครับ อันนี้เป็นปฐมภูมินะ ข้อ2เนี่ย ผลการทำแบบสอบถามผู้ร่วมการอบรมนะครับ ผลการทำแบบสอบถามผู้ร่วมการอบรมเนี่ย เป็นแบบว่า มันจะเป็นแบบว่ายังไง เป็นแบบว่า เราต้องทำแบบสอบถามนะครับ ทำแบบสอบถาม ให้เขา แล้วเขาก็แบบ ว่าเขียนแสดงความคิดเห็นอะไรประมาณนี้ครับ มันก็ยังเป็น ปฐมภูมิอยู่ครับ เพราะว่า เขาไม่ได้เก็บรวบรวมไว้ครับ เราก็ต้องทำแบบสอบถามอะไรให้คนที่เขาเข้ามาร่วมอบรมอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อ 2 ก็เลยเป็นข้อที่ ผิดนะครับ มาดูกันที่ข้อ 3 นะครับ เขาบอกว่าข้อมูลจากบทความการทดลองนะครับ แน่นอนครับ บทความการทดลองเนี่ย มันได้มีทำการทดลองอะไรไว้ มาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ผู้ทำการทดลองเนี่ยได้มีการเขียนบทความไว้นะครับ ถึงการทดลองนั้นว่า เป็นมายังไงอะไรประมาณนี้ครับ คือมีคนเก็บรวบรวมข้อมูลไว้แล้วนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้นะครับจึงเป็นข้อมูลที่ ถูกนะครับ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 4 นะครับ เขาบอกว่า ปริมาณถังน้ำมันในโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ ปริมาณถังน้ำมันในโรงงานแห่งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็น แบบว่าได้มาจากการ สังเกตนะครับ สังเกต การ นับการวัดอย่างเงี้ยครับ ว่า ปริมาณถังน้ำมันในโรงงานแห่งนี้เนี่ย มันมีไม่ใช่ปริมาณ มันเป็นปริมาตรถังน้ำมันในโรงงานแห่งนี้เนี่ย มันมีขนาดเท่าไรอะไรประมาณนี้ครับ เราต้องสังเกต เราต้องหาเอาเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อที่ 4 เนี่ย เป็นข้อที่ผิดนะครับ จะเหลือข้อที่ 3 นะครับ ข้อมูลจากบทความการทดลองนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ได้มีการเก็บรวบรวมไว้แล้วนะครับ จากผู้ทำการทดลองด้วยกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บทความ ข้อมูลจากบทความการทดลองเนี่ย จึงเป็นข้อมูล ปฐม จึงเป็นข้อมูลทุติยภูมินะครับ <laughs> พูดผิดนะครับ ขออภัยครับ ข้อ 3 ก็เลยเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่ 9 นะครับ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง 1. ประชากรเป็นเซตของหน่วยทั้งหมดที่สนใจ ข้อนี้เนี่ยเข้าข่ายนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ มาดูกันที่ข้อ 2 นะครับ ประชากรเป็นเซตย่อยของตัวอย่าง ประชากรเนี่ยไม่น่าจะเป็นเซตย่อยของตัวอย่างได้นะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นตัวอย่างมากกว่านะครับ ที่จะเป็นเซตย่อยของประชากรนะครับ เพราะว่าประชากรมันจะเป็นแบบว่า พวกของแบบจำนวนทั้งหมดเนี่ยครับ รวมกันนะครับ แล้วก็จะแบบ จับตัวอย่างในประชากรนั้นออกมาครับ แสดงว่าไอตัวของตัวอย่างไอตัวอย่างเนี่ยมันต้องเป็นย่อยของประชากรอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ตัดข้อ 2 ไปเลยครับ มาดูกันที่ข้อ 3 นะครับ เขาบอกว่า ตัวอย่างเป็นเซตของหน่วยทั้งหมดที่สนใจนะครับ ตัวอย่างเป็นเซตของหน่วย ทั้งหมดที่สนใจน่าจะไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตัวอย่างที่พูดเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้ครับ ตัวอย่างน่าจะต้องเป็นเซตย่อยนะครับ น่าจะเป็นข้อมูลย่อยนะครับ จากประชากรนะครับ จากหน่วยทั้งหมดอะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 3 ผิดนะครับ มาดูกันที่ข้อ 4 นะครับ เขาบอกว่าข้อ 1 และข้อ 3 ถูกต้องนะครับ เมื่อกี้เรากาข้อ 3 ไปแล้วว่าข้อ 3 เป็นข้อผิด เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อ 4 ตัดไปได้เลยนะครับ ก็จะเหลือข้อ 1 นะครับ บอกว่าประชากรเป็นเซตของหน่วยทั้งหมดที่สนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เป็นข้อที่ถูกนะครับ ขออภัยนะครับ ขอขยับกล้องให้ตรงหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้วางกล้องไม่ตรง เดี๋ยววางกล้องให้ตรงก่อน น่าจะได้แล้วนะครับ มาดูกันที่ข้อต่อไปนะครับ เขาบอกว่า อ่านข้อความแล้วตอบคำถามข้อ 10 ถึง 11 เว็บไซต์แห่งหนึ่งได้เผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้วันหยุดพักร้อนของพนักงานบริษัทในประเทศไทย อันนี้สอสลานะครับ พิมพ์ผิด จำนวน 500 คนพบว่าส่วนใหญ่ใช้วันหยุดพักร้อนน้อยกว่าครึ่ง โดยสาเหตุมาจากภาระงานที่มีปริมาณมากและครอบครัวมีเวลาว่างไม่ตรงกัน มาดูกันที่คำถามข้อ 10 นะครับ ข้อ 10 เขาบอกว่าประชากรในข้อความนี้หมายถึงข้อใด ประชากรก็คือจะต้องเป็นแบบว่า จะต้องเป็นพวกแบบว่าสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่แน่ๆต้องเป็นสิ่งมีชีวิตแน่นอนนะครับ ประชากรในข้อความนี้ก็คือทั้งหมด สังเกตที่โจทย์ดีๆนะครับ เขาบอกว่าเว็บไซต์แห่งหนึ่งได้เผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้วันหยุดพักร้อนของพนักงานนะครับ พนักงานบริษัท นะครับ พนักงานบริษัท ในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประชากรในข้อความเนี่ย น่าจะต้องเป็นพนักงานนะครับ มาดูกันที่ข้อแรกนะครับ เขาบอกว่าประชาชนทุกคนในประเทศไทย อันนี้ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า ไอ้ข้อความเขาก็บอกอยู่ว่า เขาบอกว่าเขาได้เผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้วันหยุดพักร้อนของนะครับของพนักงานบริษัทในประเทศไทยนะครับไม่ใช่ทุกคนในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ1เนี่ยตัดไปได้เลยครับ มาดูกันที่ข้อ2นะครับ เขาบอกว่า พนักงานบริษัททุกคนในประเทศไทยนะครับ พนักงานบริษัททุกคนในประเทศไทยนะครับ ข้อนี้น่าจะเข้าข่ายนะครับเขาบอกว่าเผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้วันหยุดพักร้อนของพนักงานบริษัทในประเทศไทยนะครับ อันนี้นะครับข้อที่2ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ มาดูกันที่ข้อ3นะครับ เขาบอกว่าบริษัททุกบริษัทในประเทศไทยนะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้เจาะจงไปที่บริษัทนะครับ เขาน่าจะเจาะจงไปที่ตัวของพนักงานบริษัทมากกว่านะครับ เราไม่ได้สำรวจบริษัทอยู่แล้วครับ เอ๊ะ เราสำรวจครับ แต่ว่าเราสำรวจ พนักงานในบริษัทนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้สำรวจแบบว่า บริษัททุกบริษัทขนาดนั้นครับ เราใช้แบบว่าการสัมมโนเอาครับ แบบยกตัวอย่างแบบเป็นกลุ่มๆมาอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ3เป็นข้อที่ผิดนะครับ ข้อที่4เขาบอกว่าครอบครัวทุกครอบครัวในประเทศไทยนะครับ อันนี้ยิ่งแล้วเลยนะครับ เพราะว่าเขาเจาะจงถึงพนักงานบริษัทในประเทศไทยนะครับ ไม่ได้เจาะจงถึงว่า ครอบครัวนะครับ ครอบครัว ในข้อความเนี้ยเป็น เหมือนกับว่าเป็นสาเหตุนะครับ เป็นสาเหตุเนี่ยที่เขาบอกว่าครอบครัวมีเวลาว่าง ไม่ตรงกันนะครับ ครอบครัวในที่เนี้ยน่าจะเป็นสาเหตุมากกว่านะครับ น่าจะไม่ได้เป็น จากการสำรวจของเขานะครับ น่าจะไม่ได้เป็นประชากรในนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อ2เป็นข้อที่ผิดนะครับ จะเหลืออยู่ข้อ ที่2นะครับ พนักงานบริษัททุกคนในประเทศไทยนะครับ ข้อนี้เนี่ย น่าจะเข้าข่ายที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่า โจทย์เขาบอกว่า เผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้วันหยุดพักร้อนของพนักงานบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พนักงานบริษัทในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อ2จึงเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ ข้อ10ก็เลยตอบข้อที่2นะครับ มาดูกันที่ข้อ11นะครับ เดี๋ยวขอเอากระดาษมาต่อนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวขยับกล้องแป๊บนึงนะครับ กระดาษไม่พอครับ ข้อ11เนี่ยเขาบอกว่า ตัวอย่างในข้อความนี้คือข้อใดนะครับ เรามาเช็คกันทีละข้อนะครับ 1. บริษัทบางบริษัทในประเทศไทยที่ถูกสำรวจนะครับ เราไม่ได้เจาะจงไปที่ ตัวบริษัทอยู่แล้วแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ1เป็นข้อที่ผิดครับ ข้อที่2เขาบอกว่าประชาชนบางคนในประเทศไทยที่ถูกสำรวจ เราสำรวจ ถึง ขอโทษครับ พนักงานบริษัทนะครับในประเทศไทย เราไม่ได้สำรวจถึงประชาชนนะครับ บางคนในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นข้อที่ผิดนะครับ มาดูกันที่ข้อ 3 นะครับ เขาบอกว่าพนักงานบริษัทบางคนในประเทศไทยที่ถูกสำรวจนะครับ พนักงานบริษัทบางคนในประเทศไทยนะครับ ในข้อความเนี่ยเราสำรวจถึงพนักงานบางคนในประเทศไทยอยู่แล้วครับจำนวน 500 คนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บข้อที่ 3 ไปก่อนนะครับ เราไปดูข้อที่ 4 กันก่อน ข้อที่4เนี่ยเขาบอกว่าครอบครัวบางครอบครัวในประเทศไทยที่ถูกสำรวจ ข้อนี้ไม่ใช่เลยครับ เพราะว่ามันเป็นครอบครัวมันเป็นสาเหตุมากกว่าครับ ในข้อความนั้น เราไม่ได้สำรวจถึงครอบครัวเลยครับ เราใช้การสำมะโนการจับกลุ่มตัวอย่างมาครับ เพื่อสำรวจนะครับ เราไม่ได้สำรวจทั้งหมดนะครับ เราจับกลุ่มของพวกแบบว่าพนักงานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยครับ จับมาแค่500 คนแล้วก็แบบว่าสำรวจพฤติกรรมแบบการใช้วันหยุดพักร้อนของพนักงานว่าใช้วันหยุดพักร้อนแบบมากน้อยเพียงใดคุ้มไหมอะไรประมาณนี้ครับ ว่าการหยุดพักร้อนแบบครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยคุณใช้คุ้มไหมอะไรประมาณนี้ครับ ครอบครัวเป็นเพียงแค่แบบว่าสาเหตุที่ว่าจากการสำรวจที่เขาว่าพนักงานบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้วันหยุดพักร้อนน้อยกว่าครึ่งนะครับ น้อยกว่าครึ่งเนี่ยจะมาสาเหตุที่ว่าจะมีจากแบบว่าภาระงานที่มีอยู่แล้วแบบมีในปริมาณมาก แล้วก็แบบว่าครอบครัวเนี่ยมีเวลาว่างให้กันแบบไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตัดข้อที่ 4 นะครับ แล้วเราจะเหลือข้อที่ 3 นะครับ พนักงานบริษัทบางคนในประเทศไทยที่ถูกสำรวจนะครับ ก็จะเป็นข้อนี้นะครับ เพราะว่าเราจับกลุ่มตัวอย่างเล็กๆ เราสำมะโนประชากรนะครับ ของพนักงานบริษัทในประเทศไทยนะครับ มาจำนวน 500 คนนะครับ มาสำรวจว่าส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาวันหยุดพักร้อนแบบยังไงกันบ้าง คุ้มไหมอะไรประมาณนี้ครับ กับการหยุดพักร้อนทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 11 นะครับ จึงตอบข้อที่ 3 นะครับ ถ้าเกิดว่าอธิบายผิดพลาดหรือว่าอะไรประมาณประการใดอะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็แบบว่า <laughs> พอถูๆไถๆไปนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณแล้วก็โปรดติดตามข้อต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ